สวัสดีครับ คลิปนี้รีวิวนะครับ ติดตั้งอัปเกรดนะครับหัวฉีด Europegas นะครับ ใส่ Vios นะครับ รถคันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อนนะ อ่าโอเค เดิมมาติดหัวฉีดยี่ห้อหนึ่งนะครับตรงไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ ก็อายุเก่าอานามแล้วก็มีปัญหาหลายอย่างนะครับแล้วก็จูนไม่ได้นะครับ ก็เลยเราเปลี่ยนอัปเกรดเป็นอุปกรณ์ใหม่ของ Europegas นะครับ นี้เราก็เปลี่ยนเป็นหม้อต้มใหม่นะครับ เดินท่อ ติดตั้ง map นะครับ ไม่ได้ขอโทษด้วยนะ ไม่ได้มีไฟส่อง ให้เห็นนะครับ ตัวนี้เป็น Vios ตัว ตัว สองพันสี่ นะครับ ตัวแรกแต่เป็น minor change แล้วนะครับ เราเข้าไปดูในรถการ อุปกรณ์นะครับ อันนี้เรามีการจูนนะครับ จูน up ไปแล้วล่ะครับ set up ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ อืม โอเค ก็ ตัวนี้นะครับพอดีเมื่อวานก็มี Vios มาทำคันหนึ่งเหมือนกันเป็นหัวฉีดยี่ห้อหนึ่งนะครับ ของ Versus นะครับ ได้เราแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่เราจะมารีวิวตัวนี้คือวันนี้ เราเซตอุปกรณ์แบบเดียวกันนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับไอตัวหัวฉีดเจาะรู สองจุดศูนย์ นะครับแล้วตั้งแรงดันพอดีกัน แต่โดยโปรแกรมตัวเนี้ยมัน matching กับหัวฉีดดีนะครับ ในการช่วงเปิดแอร์ใส่เกียร์เนี่ยมันจะช่วย ยกรอบไม่ต้องชดเชยจนสูงมากครับโอเคคันนี้ก็จูนเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นิ่ง นะครับ ใส่เกียร์เปลี่ยนเกียร์นะครับ เหมือนน้ำมันตอนนี้คาเกียร์แล้ว โอเค นี่เราคาเกียร์ไว้นะครับ เดี๋ยวดูรอบดูรอบเครื่องได้ นะครับ ก็ เปลี่ยนเป็นแก๊สนะครับ ปึ้ง ครับ ไม่มีอาการเลยตึ๊ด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 นะครับ อันนี้ยังจูนไม่เสร็จนะเออ เดี๋ยวจะจูนเดี๋ยวสักพักนึงจะจูนรายละเอียดอยู่ตอนนี้กลายเป็นน้ำมันครับอ่ารถสนิทนิ่งเลยครับ ไม่มีอาการอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมเซตแบบ manual หมดเลยนะครับ โอเค อ่าน โอ บี ดี เช็คเลย นะครับว่า ค่าอะไรอยู่เท่าไหร่บ้างนะครับเช่นนะเปิดให้ดู มันซูมให้ไหมอ่าโอเค ก็จะเช็คนะครับ อ่านค่าพวกนี้เพื่อจะ set up ปรับจูนไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค ก็จะทำในลักษณะนี้ทุกคันนะครับ อันนี้เราจูนอ่า very low load นะครับ middle load เปิดแอร์ใส่เกียร์เปิดไฟเซ็ตหมดละเดี๋ยวเรา create กราฟขึ้นมานะครับ แล้วเราไปวิ่งแล้วเดี๋ยว set up ตามอ่าตรงปลายตรงไหนไม่พอดีเดี๋ยวปรับให้มัน match พอดีกันเลย นะครับ อันนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นละ คันนี้นะครับ อาจจะเหลือ final จูนนิดหน่อยนะครับ ออกไปวิ่งนะครับ แต่ตอนนี้โอเค เดี๋ยวส่งงานส่งคลิปให้เจ้าของดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ